ครับก็กราบสวัสดีนะครับ สำหรับผู้ติดตาม ทุกท่านทุกคนนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดือนสรเดชจะพาไปดูนะครับปลั๊ก รุ่นนี้นะครับ บางท่านซื้อมานะครับ แล้วก็ต่อไม่ได้นะครับ เนี่ย รื้อออกมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับ แต่ก็ งานอดิเรกของผมก็คือเป็นทำเครื่องไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ พาท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามไปดูวิธีการต่อที่ถูกต้องนะครับ ก็ต้องก่อนอื่นต้องกราบ ประทานอภัยท่านครูบาอาจารย์ด้วยนะครับ เพราะว่า ท่านก็เก่งกว่าผมนะครับ ผมเองก็ทำเป็นแค่วิทยาทานให้กับท่านผู้ที่ยังไม่รู้นะครับ ไป เราไปชมกันเลยครับ วิธีการต่อปลั๊กรุ่นนี้นะครับ นี่บางท่านมารื้อนะครับ จะเป็นลักษณะนี้รื้อมาแล้วก็ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ จะประกอบยากนะครับ ไปดูกันครับ ครับก็ เรามาดูกันนะครับปลั๊กอันนี้ นะครับ ปลั๊ก safety นะครับ อันนี้น่าจะเป็นปลั๊ก safety นะครับ มี ผู้เฒ่าในหมู่บ้านท่านซื้อมานะครับ แล้วก็ท่านทำไม่ได้นะครับ แล้วก็ท่านก็ไปแกะนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ นี่ แกะมาอย่างนี้เลยนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือชิ้นส่วนประกอบแต่ถ้าแกะออกมาแล้วก็จะกระจายแล้วครับกระจายแล้วก็จะใส่ยากนะครับ นี่ อย่าแกะนะครับ ถ้าซื้อมาแล้วก็อย่าแกะนะครับ แกะแล้วก็ข้างในกระจาย การต่อปลั๊กตัวเนี้ย ต่อง่ายนะครับ แต่ว่าบางท่านก็ไม่เข้าใจนะครับ บางท่านก็เข้าใจแล้วก็ต้องกราบประทานอภัยนะครับนี่จะมาอย่างนี้ อันนี้ตัว safety อยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ นี่อยู่ข้างในเป็นชิ้นส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ซื้อมาแล้วก็อย่าแกะนะครับ ปกติจะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ปกติเขาจะมีตัวล็อกอย่างนี้นะครับ นี่ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ท่านบอกว่าท่านมาแกะตัวนี้หาหาที่ต่อสายไม่เจอนั้นปลั๊กชุดนี้นะครับ อันนี้ต้องถ้าประกอบก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะมีเศษเล็กเศษน้อยนะครับ เวลาแกะออกมานะครับ นี่เป็นปลั๊ก safety นะครับ บางท่าน หลายๆคนก็เข้าใจแล้วนะครับเราหลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ตัวนี้มันทำไมมันปิดรูนะครับเนี่ยอันนี้สองข้างทำไมปิดรู คือปลั๊กตัวนี้นะเขาเรียกว่าไอ้ปลั๊ก safety นะครับ การเด็กเอานิ้วไปแย่นะครับ เวลาเราถอดปลั๊กออก รอเวลาเราถอดออกมานะครับ ก็เขาก็จะปิดรูของเขาเองนะครับครับนี่เห็นไหมข้างในจะเป็น safety อ่ะเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับ วิธีการต่อนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ อาจจะรู้แล้วนะครับ ก็ท่านที่รู้แล้วก็ผ่านเลยนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นวิทยาทานให้ ท่านที่ยังไม่รู้นะครับ ยังไม่ทราบวิธีการต่อสายแบบนี้นะครับ ส่วนมากเขาก็จะทำสำเร็จรูปมาแล้วนะครับ บางท่านก็ซื้อมาแล้วประกอบไม่ได้ก็ อย่างที่เห็นนะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ประกอบที่หลังนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นี่ของใหม่เลยนะครับเดี๋ยวมาแกะกัน แกะเห็นเห็นเลยนะครับ อันนี้ ไม่เป็น safe ไม่มี safety นะครับเพราะว่าเรามองไปเราจะเห็น มองไปก็เราก็จะเห็นครับนะทองเหลืองข้างในนะครับแต่อันเมื่อกี้นี่ นี่อันเมื่อกี้นี้นะครับนี่ จะมี safety อยู่ข้างในนะครับ กันเด็กนะครับก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็มานะครับเราก็มาแกะตัวนี้ออกเลยเพราะตัวนี้เขายังไม่ได้ใส่ตะปูเกลียวนะครับ แกะออกมาเลยนะครับ ทางโรงงานก็ใส่มานะครับนี่เขาใส่มาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ข้างใน นะครับนี่เอานี้ออกมานะครับมีตะปูเกลียวนะครับนี่ตะปูเกลียวสองตัวนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมีลักษณะเหมือนกันทีนี้ วิธีการใช้วิธีการต่อนะครับ นี่เมื่อกี้อันนู้นนะครับอันนู้นเขาจะแกะนะครับพี่น้องที่ยังไม่ทราบเขาจะแกะตัวนี้ออกหาที่ต่อสายไฟนะครับอันนี้ไม่ต้องแกะนะครับ อันนี้น่าจะ ขันน็อต ขันตะปูเกลียวตรงนี้นะครับ นี่ขันตะปูเกลียวตรงนี้ มาดูวิธีการต่อนะครับ เอาขั้วสายมา อันดับแรกนะครับขั้วสาย แหย่เข้านี้เลย ถ้าแหย่ไม่เข้า ใช้ไขควงนะครับแคะตัวนี้ออกก่อนนะครับคลายตัวนี้ออกคลายตัว เข็มขัดตัวนี้ออกก่อนนะครับให้มันเข้า ให้คลายตัวออกก่อนนะครับ อพอคลายตัวเสร็จ ผมแหย่เข้าไปเลยนะครับ แหย่แบบนี้เข้าไปเลยแหย่ในรูนะครับเนี่ยแหย่เข้าไปเลย นี่นะครับให้เขาโผล่มาข้างในนี้เดี๋ยวเราดึงมานะครับดึงมาเยอะๆเลยดึงมาเยอะๆก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ มาดูตัวนี้นะครับ นี่มาดูตัวนี้ตัวนี้มันเป็นแบบ เกลียวข้างนอกนะครับใช้เกลียวข้างนอกอ่ะขันนะครับขันออกอ่ะแปลว่าขันออกแล้วนะครับทั้งสองด้านนะครับสังเกตดูนะครับ อันนี้นะครับแต่เราจะต่อฝั่งไหนก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะต้องใช้ปลั๊กตัวนี้เสียบนะครับเนี่ยจะต้องใช้ปลั๊กตัวนี้เสียบนะครับนะครับแต่อย่าไม่เข้าแล้วก็คลายออกมา ไม่ต้องพับ แหย่เข้าไปเลยนะครับแหย่ในรูนี้นะครับ นี่แหย่เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ แหย่เข้าไปเลย ให้มันแน่นนะครับแล้วก็ แล้วก็ใช้สกรูไลนะครับขันเข้าไป ขันไปทางขวานะครับ อย่างนี้นะครับ ให้แน่นเลยนะครับโอเค อ่าแน่นแล้วนะครับทีนี้เราก็มาใส่ฝั่งหนึ่ง สายฝั่งนี้นะครับต้องใส่ฝั่งนี้นะครับ แหย่เข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมอยู่ที่สองข้างนะครับรูสองข้างแหย่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ขันอย่างเดิมขันล็อกอย่างเดิมนะครับ ขันไปทางขวานะครับขันล็อกสายไว้ ท่านผู้รู้แล้วก็ต้องกราบประทานอภัยนะครับท่านอาจารย์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับนี่ก็ผมก็ไม่ไม่เก่งเรื่องไฟนะครับแต่ก็ผมก็ทำเกี่ยวกับงานเครื่องไฟนะครับก็พอเป็นวิทยาทานนะครับสำหรับท่านที่ไม่รู้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับแค่นี้แหละนะครับ อยู่แล้วนะครับเนี่ย แล้วเราก็ใส่แล้วก็ ดึงสายกลับนะครับนะดึงสายตัวนี้กลับดึงไปเลย ดึงไปเลยครับแล้วดึงไปเลยครับอ่า แล้วก็ยัดเข้าไปอัดนะครับนี่อย่างนี้ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ต่อมาประกับนี่ครับประกับตัวนี้นะครับจะมีรูสองข้างนะครับใส่ใส่ไปในร่องนี้เลยครับใส่บังคับไว้นะครับ นี่จะบังคับอย่างนี้นะครับนี่ สองอันนะครับสองสองตัวนี้นะครับเขาให้มานะครับทางโรงงานเขาให้มาเราก็ใส่ไปอย่างนี้เลย จิ้มไปเลยครับจิ้มไปในรูนี้นะครับแล้วก็ หันเข้าไปครับ อ่าอยู่แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมจะอยู่อย่างนี้ก็เหมือนเดิมนะครับขันแบบเดิม แค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขันตัวนี้ ล็อกสายไว้นะครับล็อกล็อกสายตัวนี้ไว้นะครับเนี่ย ขันเข้าไปเลย อ่าไม่ เห็นไหมครับไม่ดิ้นแล้ว อยู่แล้วนะครับเนี่ยเราจะยกยังไงก็ได้นะครับเนี่ย ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ย ทีนี้เรามาเสียบดูนะครับทดลองดูนะครับ เสียบสายไฟด้านนี้ไฟสายที่ทำเมื่อกี้นะครับปลั๊กที่ทำเมื่อกี้ นะครับเสียบ นี่เลยนะครับทีนี้เราก็ มาเอาหลอดไฟนะครับลองเสียบดูนะครับติดไหม เรามาลุ้นด้วยกันนะครับ ติดนะครับไฟหลอดไฟติดแล้วนะครับ ก็แค่นี้นะครับก็เป็นนั้นว่าเสร็จนะครับไม่ต้องไปรื้อนะครับ
ครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนะครับเดือนสรเดชขอบคุณ ผู้ชมและก็ผู้ติดตามทุกท่านทุกคนนะครับ เดือนสรเดชก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับหรือว่ากดกระดิ่งด้วยนะครับเผื่อมีสิ่งดีๆก็จะมาฝากเพื่อนๆฝากท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับสุดท้ายนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมีชัยเดือนสรเดชนะครับสวัสดีครับ